สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาบัง B1 นะครับ วันนี้พา มาเนี่ย มาชมสวนยางนะครับ ยางพาราสูตรดั้งเดิมนะครับ เป็นยาง โบราณเลยนะครับ ไม่ผ่านการ ติดตามายังไม่ไม่ไม่ติดตานะครับ นี่นะขนาดลำต้นนะครับ จะปลูกไว้ ในป่าอย่างนี้ครับ มีเล็กบ้างโตบ้าง ต้นที่โตๆก็โอบไม่รอบเลยนะครับ หลายคน ไม่เคยเจอนะครับ ยางพารา ที่ยังไม่ผ่านการติดตามา เป็นยังไงนะครับ เป็นแบบไหน ที่เราเห็นเห็นกันก็ ยางเขาติดตาพันธุ์ดีมาแล้วนะครับ เขาเลือกสายพันธุ์ที่ต้นที่ออก น้ำยางเยอะนะครับมาติด การติดตา นี่นะครับ นี่เจ้าของมันตัดทำขี้ยางนะครับ นี่นะครับ จะจมอยู่ในป่าอย่างนี้ครับ นี่ครับขนาดต้นนะครับ นี่โอบไม่รอบนะครับต้นนี้นะครับ ใหญ่มากครับ นี่น้ำยางออกข้นด้วยนะครับต้นนี้ ฝนตกใส่ เปียกชุ่มชื้นเลยนะครับ ชุ่มชื้นเลย อยู่ใกล้กับ ต้นไม้ไผ่นะครับ ละแวกนี้มีอยู่ แปลงนี้แปลงเดียวนะครับที่เป็นยางพารานะครับ ที่เหลือ โดนล้ม ปลูกต้นยางพันธุ์ดีหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นการ ปลูกเป็นยางติดตานะครับ ยางพาราต้องต้นโตขนาดนี้นะครับถึงจะออกนะ ถ้าต้นเล็กๆไม่ค่อยออก แต่มันก็มีสายพันธุ์มันด้วยนะครับ บางสายพันธุ์มันออกเยอะนะครับ เหมือนที่เขาคัดเลือกไปเป็นพันยี่สิบสี่ พันหกร้อย พันสองห้าหนึ่งอะไรเนี่ยครับ นี่นะครับ จะเป็นป่าหมดเลยนะครับ ปลูกไว้ นี่ต้นโตๆทั้งนั้นนะครับ หายากนะครับ ต้นยางพารานะครับ นี่ถ้าได้ ต้นยางต้นกล้าเนี่ยครับ นำไปติดตานะครับ จะออก เยอะนะครับ ไอ้ต้นที่ เรา กรีดกรีดกันอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นแค่เม็ด ยางพาราที่ผ่านการติดตามาแล้วนะครับ แล้วก็นำไปปลูกอีกนะครับ แล้วก็ทำการติดตานะครับ แต่นี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ของแท้เลยนะครับ ต้นอย่างนี้เอาได้นะครับ เอาไป ปักชำไว้นะครับนี่ ดึงไม่ขึ้นเลยนะครับ ราก มีรากยาวมากนะครับ ดินดีด้วยนะครับ ถ้าได้ต้นกล้าอย่างนี้ไปปลูกนะครับ เราจะ เวลาเรากรีดนะออกนะครับ แล้วก็ ทนทานต่อโรคด้วยนะครับ ถอนให้ท่านผู้ชมได้ดู รากนะครับนี่รอยก็ตัดหญ้าเดินไปแล้วนะ รอยก็ถางป่า ถอนไม่ขึ้นนะครับ มีรากมัน เกือบคืบหนึ่งไปแล้วนะครับ นี่ ที่ถอนขึ้นมานะครับ นี่เกือบคืบไปนะครับ ยารากยาว มากนะครับ มันไม่เหมือนยางพาราที่ ก็ใส่ถุงขายกันนะครับ รากมันโดนตัดไป ขณะต้นที่มันโตๆนะครับ แล้วก็ รากมันจะยืดออก ไม่เยอะนะครับ มันไม่เหมือน ต้น ยางเล็กๆนะครับ ต้นไม้เล็กๆเนี่ยมันจะยืดต้นได้เยอะ รากได้รากมันจะลงดินได้ยาวนะครับ อย่าอยู่ ห่างๆไม่เป็นแถวนะครับ บางแถวก็เป็นแถว นี่ต้นเล็กๆอย่างนี้ไม่ค่อยออกนะครับ ถ้าได้ต้นอย่างนี้นะครับ ออกเยอะ นี่น้ำยาง ข้นมากเลยนะครับ ปลวกขึ้นต้นยางแล้ว นี่ถ้าแปลงนี้ล้มไประแวกนี้จะหาพันยางไปติดตาเองนี่หาไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเอา พันธุ์ที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ ดูต้นนั้นกับต้นไม้นู่นนะครับ เท่าๆกันเลยนะครับ ต้นยางโตกว่าอีกนะครับนี่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นยางนี่นะครับ ต้นยางโตกว่านะครับ นี่จะมาถอน ต้นยางเล็กนี้ด้วยนะครับ เอาไป ปลูกไว้ทำการติดตาในแปลงนะครับ จะเลือกต้นที่มัน โตๆสมบูรณ์หน่อยนะครับต้นเล็กๆอย่างนี้ มัน เดี๋ยวมันโดนแสงแดดเยอะเดี๋ยวมันตายครับ แต่ต้นโตๆขึ้นมานิดนึง ที่เปลือกมันสีน้ำตาลแล้วมันจะไม่ตายนะครับ เหมือนต้นที่ถอนให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ต้นอย่างนี้เอาได้นะครับ ดินลื่นชื้นมากเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับ ดูครับ อยู่ลึกมากนะครับ นี่มือเดียวก็ถอนยากนะครับ ถอนยากครับมือเดียว นี่นึงถือกล้องไว้ด้วยนะครับ ช่วง ฤดูฝนอย่างนี้ปลูกไม่ได้เลยนะครับ ไม่ต้อง นำไปแช่น้ำแล้วครับ นี่ สวยๆนะครับ นี่ปีหน้าก็ติดตาได้นะครับ มันช้าเวลาทำนะครับ แต่มันจะได้ผลเร็วเวลาเราติดตาเสร็จนะครับ มันจะโตเร็วมากนะครับ แล้วต้นก็จะใหญ่นะครับ ต้นใหญ่น้ำยางออกดีนะครับ แล้วก็มันจะไม่ล้มด้วยนะครับ ดินอ่อนๆเวลาไปปลูก ต้นยางมักจะล้มนะครับ เหมือนยางพาราที่ ขายตามท้องตลาดนะครับ รากมันอยู่ไม่ลึกนะ มันจะ ล้มง่ายนะครับ ยิ่งดินอ่อนๆนะครับ ล้มเป็นว่าเล่นนะครับ ล้มเป็นอันไร่จะ เอาอะไรมากรีดอีกนะครับ นี่มันจะอยู่ห่างๆนะครับต้นยางเพราะว่า คนสมัยโบราณไม่ได้ดูแลเยอะ มาปลูกปลูกไว้ก็บางคนก็กลับบ้านไปนะครับ อยู่ต่างจังหวัด เหมือนกับ ปลูกปลูกจองที่อะไรอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ ต้นโตมากครับ นี่ยาวด้วยนะครับ สูงมากนะครับ นี่โรงงานซื้อไม้ยาง ยิ้มเลยนะครับอย่างนี้ แต่คนแบกขึ้นรถ นะครับ โอ้ย คนอีสานแบกสองคนนะครับท่อนหนึ่งนะครับท่อน เม็ดห้าเซนนะครับ แบกสองคนขึ้นรถ หกล้อสิบล้อสบายๆนะครับ ขึ้นสะพานด้วยนะครับ คนอีสาน สุดยอดมากเลยนะครับ สมัยตอนเด็กๆได้เคยได้ดูประจำนะครับเดี๋ยวนี้มี รถแมคโครมาคีบนะครับ ก็ คนแค่เรียงหัวไม้ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้คลิปนี้อาบังขอลาท่านผู้ชม ไว้เวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ